ครับต่อมานะครับข้อที่ 18 นะครับ รถคันหนึ่งเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที แล้วเร่งเครื่องด้วยความเร่ง 8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ภายในเวลา 10 วินาทีจะมีความเร็วสุดท้ายเป็นกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คล้ายๆข้อที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มวิธีทำนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ สิ่งที่เขากำหนดมาให้อันแรกนะครับ ก็คือความเร็วแรกนะครับ ความเร็วต้นนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว u นะครับ เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อมานะครับ เขากำหนดก็คือความเร่งนะครับ ตัว a นะครับ เท่ากับ 8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ แล้วก็เขาให้ตัวของเวลามาด้วยนะครับ ก็คือตัว t นะครับ เท่ากับ 10 วินาทีนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ขอให้หาความเร็วสุดท้ายนะครับ คือตัว v นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็จะหาจากสูตรนะครับ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ เราก็จะแทนค่าลงไปได้เลยนะครับ v เราก็จะเท่ากับ แทนค่านะครับ ก็คือ u เท่ากับ 5 นะครับ บวกกับ a นะครับ a ก็คือ 8 นะครับ คูณอยู่กับ t นะครับ ก็คือ 10 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น8คูณ10 นะครับ ก็คือ 80 นะครับ ฉะนั้น v ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ 5 บวกอยู่กับ 80 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 85 นะครับ ฉะนั้นความเร็วสุดท้ายนะครับ ก็จะเท่ากับ 85 เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อนี้ตอบแค่นี้ครับ